สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับกับรายการ Police Talk ครับทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติแหมแนะนำตัวกันแบบนี้ เจอกันอีกแล้วครับผมฟารุกพลวันนะฮะซึ่งแน่นอนครับวันนี้รายการ Police Talk เรายังคงพูดคุยเรื่องราวของนโยบายโครงการต่างๆครับแล้วก็รวมไปถึงการแจ้งเตือน แล้วก็รวมไปถึงการพูดคุยนะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับนอกเหนือจากการดู on air นะครับผ่านทางช่องของ Police ที วี แล้ว คุณอย่าลืมนะครับตอนนี้เรามีช่องทางของออนไลน์นะครับ live streaming fanpage ของ Police ที วี by ยู ซี ไอ Media อยากให้คุณไปกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้เลย คุณจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามนะครับเมื่อเรามีการไลฟ์เมื่อไหร่นะฮะเรื่องของข้อมูลข่าวสารแล้วก็รวมไปถึงการพูดคุยกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าเราจะไปคุยเรื่องอะไรไป talk คุยเรื่องของอะไร หรือจะไปแจ้งเตือนเรื่องอะไร หรือรวมไปถึงเรื่องของข้อกฎหมายด้วย ก็อยากแนะนำคุณผู้ชมนะฮะจะได้ไม่พลาดไปกดสั่นกระดิ่งไว้แล้วกันนะครับผมกับ Police Talk แล้วก็ Variety Talk ครับคุณผู้ชมครับแน่นอนซึ่งในช่วงนี้เนี่ยถ้าไม่พูดถึงเรื่องนี้ก็คงจะไม่ได้นะครับนั่นก็คือเรื่องของของมหกรรมที่ถือว่าเป็นระดับโลกเลยทีเดียวนั่นคือการแข่งขันฟุตบอลโลก FIFA World Cup นะฮะ สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาโอ้โหหลายคนก็น่าจะเชียร์แมตช์กันไปหลายคู่เลยทีเดียวที่ทางกาตาร์เป็นเจ้าภาพ แต่วันแรกนี้กาตาร์ก็แพ้กันไปย่อยยับเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งแมตช์ที่โอ้โหต้องบอกว่าผมชอบมากๆนั่นคือทางด้านของซาอุดิอาระเบียที่มีการแข่งกับอาร์เจนตินาเรียกได้ว่าตอนแรกนี้ก็นำประตูกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งสุดท้ายครับซาอุดิอาระเบียเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งซึ่งเรียกได้ว่าทางมงกุฎราชกุมารของซาอุดิอาระเบียได้มีการประกาศให้เป็นวันหยุดราชการกันไปเลยทีเดียว บอกเลยว่าเข้มข้นเลยทีเดียวรวมไปถึงชาติมหาอำนาจอย่างเอเชียล่าสุดนะฮะอย่างญี่ปุ่นด้วยที่แข่งกับเยอรมนีชนะไปด้วยนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมศึกที่ทำชื่อเสียงให้กับทีมเอเชียได้มากๆเลยทีเดียวนะครับอ่ะแน่นอนเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับพูดถึงเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลโลก FIFA World Cup สองพันยี่สิบสอง ไปแล้วถ้าไม่พูดถึงเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้เลยทีเดียวครับเพราะว่าล่าสุดครับทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะฮะท่านเองก็ได้มีการจัดตำรวจนอกเครื่องแบบสอดส่องการเล่นพนันทุกรูปแบบในช่วงของฟุตบอลโลกบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนตรงนี้เลยแล้วกันนะครับให้เข้าใจตรงกันว่าการเล่นพนันเนี่ย ยังไงพูดถึงพนันก็ผิดแน่นอนถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะเข้าไปในเว็บไซต์พนันแล้วปรากฏว่าเว็บไซต์นั้นโดนปิดหรือคุณลงเงินไปแล้วหรือว่าเติมเงินไปหรือโอนเงินไปปรากฏว่าคุณไม่ได้เงินในเรื่องของการทายผลคืนมาหรือเว็บไซต์ปิดตัวลงไปหรือโดนจับไปคุณจะมาร้องเรียนเป็นผู้เสียหายบอกว่าเฮ้ยเอาเงินลงไปอะไปเล่นพนันแต่ปรากฏว่าเขาไม่ให้เงินค่าชนะกลับคืนมาจะมาเรียกร้องกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไหมเรื่องนี้นอกจากจะไม่ได้แล้วคุณยังเป็นหนึ่งนะฮะในอาชญากรรมออนไลน์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมฝากเตือนคุณผู้ชมไว้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนในเรื่องนี้ครับแน่นอนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้กล่าวถึงเรื่องราวของการพนันทุกรูปแบบในช่วงของมหกรรมฟุตบอลโลกนะครับที่มีการจัดขึ้นอยู่ในตอนนี้ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าอยากจะขอให้คุณผู้ชมนะครับทุกท่าน ดูกีฬานี้อย่างสร้างสรรค์แล้วก็มีต้องบอกมิตรไมตรีจิตต่อกันนะฮะใครจะแพ้จะชนะเราก็ร่วมยินดีไปกับเขาด้วยนะครับแล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงอย่าใช้ไปในทางที่ผิดนะครับอย่าเล่นพนันออนไลน์ในทุกรูปแบบเพราะว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการจัดนะฮะเรียกว่าเป็นการจัดตั้งศูนย์นะครับรับร้องเรียนแล้วก็แน่นอนนะครับว่าเมื่อเราพบเห็นการพนันออนไลน์ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นร้านผับร้านบาร์หรือว่าจะเป็นร้านเกมหรือแม้กระทั่งกับร้านอาหารที่มีการเปิดจอไว้แล้วปรากฏว่ามีคุณผู้ชมที่เป็นลูกค้าอยู่ภายในร้านเปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์หรือมีรูปแบบว่าเอ๊ะมันจะเข้าข่ายกลโกงแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นการแฝงตัวนอกเครื่องแบบจะเข้าไปจับกุมคุณแล้วก็มาดำเนินคดีทันทีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แน่นอนว่าในเรื่องนี้ฝากเตือนคุณผู้ชมไว้ด้วยละกันนะฮะว่ายังไงเล่นพนันก็ผิดแน่นอนนะครับและถ้าเกิดใครที่เจอเรื่องของการพนันออนไลน์นะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับสามารถแจ้งเตือนมาได้เลยนะครับที่หนึ่งเก้าหนึ่งตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าทางหนึ่งห้าเก้าเก้าแต่บอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะว่าสถิติการเล่นพนันออนไลน์เนี่ยมีการเปิดเผยมาล่าสุดโดยรองสารวัตรฝ่ายสืบสวนของทางสน.พญาไทนะครับท่านบอกว่า พนันออนไลน์เนี่ยคุณรู้ไหมฮะว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสีย ใครรวยฮะเจ้ามือรวยอย่างเดียวนะครับ
เหมือนที่บอกกันไปนะคะ จริงๆเนี่ยตำรวจไม่แม้แต่ตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี ค่ะตำรวจทุกหน่วยเลยเราพยายามที่จะกวาดล้างปราบปรามจับกุมที่เป็นผู้มีอิทธิพลหรือแม้กับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุคดีอาชญากรรมต่างๆนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าถึงแม้เราพยายามจะตามทันแต่เหล่ามิจฉาชีพเนี่ยเขาก็จะหาช่องว่างหาโอกาสอะน้องวิน
ครับ
แทรกแซงลัดเลาะไปแล้วก็ก่อเหตุต่างๆนานา เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเพจของเราหรือว่าทางแพลตฟอร์มของเรา TikTok ไอ จี Twitter เราพยายามที่จะนำเรื่องราวในชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยมาเตือนภัยกันเป็นประจำเพราะว่าเราเชื่อว่าการป้องกันดีกว่าการปราบปรามนะคะ